สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับหมีซีดนะครับ วันนี้มาชวนทำเมนูฟักทองผัดไข่ราดข้าวนะครับ ผัดแบบนี้อร่อยมากๆเลย วันนี้ผมได้ฟักทองมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ในราคา 25 บาท แล้วก็จะมีหอมแดงซอยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะ เราจะทำการลวกฟักทองก่อนนะครับ เพื่อให้ฟักทองเนี่ยนิ่มตัวลงเล็กน้อยนะครับ เพื่อตอนที่เวลาเราเอาไปผัดนะครับ เราจะได้ไม่ต้องผัดนานนะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมก็เอามาหั่นอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าที่มาจากเซเว่นเนี่ยเขาจะค่อนข้างชิ้นใหญ่นิดนึงนะ เราก็เอามาหั่นแบ่งให้เป็นแผ่นบางๆนิดนึงนะครับ เราก็ทำการต้มไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าฟักทองเนี่ยจะนิ่มลงนะครับ แต่ว่าอย่าต้มให้เละนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาไปผัดอีกนะ จากนั้นก็พักไว้ก่อนนะครับ เราก็หันมาตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป แล้วก็ใส่หอมแดงซอยลงไปนะครับ ทำการผัดคลุกเคล้าหอมแดงกับน้ำมันนะครับ จะบอกว่าขั้นตอนนี้เราจะได้กลิ่นหอมของหอมแดงแบบคลุ้งทั่วครัวเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็อาจจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับในการผัดนะ และเมื่อหอมแดงนิ่มลงนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะใส่เป็นฟักทองลงไปนะครับ นี่ตอนนี้หอมแดงของเราก็ใช้ได้แล้วนะครับ จากนั้นก็ใส่ฟักทองลวกลงไปเลย โห สีสันสีเหลืองน่ากินมากๆเลยครับเพื่อนๆ ทำการผัดคลุกเคล้านะครับ เพื่อให้กลิ่นของหอมแดงเนี่ยติดเข้าไปที่เนื้อฟักทองนะครับ จากนั้นนะครับใส่ไข่ไก่ลงไปครับเพื่อนๆ นี่ทำการตีไข่ไก่ให้ไปรอบๆฟักทองแบบนี้นะครับ ผัดตลบไปมาเรื่อยๆจนกว่าจะสุกนะครับ แล้วก็ทำการปรุงรสด้วยซอสปรุงรส ผงปรุงรส น้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็พริกไทยป่นนะ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับผัดฟักทองของเรา จากนั้นก็ใส่ต้นหอมซอยลงไปนิดนึงนะครับเพื่อนๆ นี่แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ หรือว่าถ้าใครมีใบโหระพาเนี่ยก็สามารถใส่ไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยตักเสิร์ฟราดข้าวแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ จะบอกว่าเมนูนี้นะครับทำนะได้ราดข้าวถึง 3 จานเลยนะครับ ก็กินจุกๆกันไปนะครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับกับเมนูฟักทองผัดไข่ราดข้าวนะครับ เป็นสูตรของหมีซีดนะครับ เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ลองเอาไปทำตามกันดูนะครับ ทำตามแล้วเป็นยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะ สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนะครับ แล้วก็กดติดตามช่องหมีซีด Bearzeed เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมีแรงในการทำคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปกินเมนูนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันหอมยั่วยวนมากๆเลย แล้วพบกันใหม่ในเมนูถัดไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเมนูอาหารจานเดียวอะไรเด็ดๆเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปได้เหมือนกันนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ